ตกอีก
สามโอ้นัดเดียวสามตัว
ไม่เคยเห็นมีเจ้าได้เคยเห็นนี่
แม่นแล้ว
ยิงนกนัดเดียว
เดียวเลย
ได้ลูกได้นกสามตัว
สามตัวลงมาเลย
กินบ่แล้วกินแม่มัน
แล้วกินแม่
อ่าทุกคนเลย
เห็นบ่หักมัน
ยกออกมาเบิ่งแม่มัน
ปังปูยิงทุกคน
แม่มัน
แม่มันแม่มันตายแล้วแม่มัน
ตายแล้วเขาก็เลยยิงเอาลูก
ได้ยิงเอาลูกมันอ่ะสบายอีกทุกคนวันนี้เราจะเดินทางไปเลยทีมงานนี่กำลังเตรียมกันเตรียมเตรียมไปจะไปนำต่อทุกคนถูกแล้วจะไปนำผู้นี้แหละเพราะว่าพานบิดพานบินเป็นยิงเดี๋ยวนะเราจะได้นำต่อทุกคนถือว่าเราจะเดินทางต่อทุกคนจะไปนำหมูตัวทีมงานเรายิงอะไรจะพานบินยิง ไปเดินทาง ถือว่าทีมงานนี่ยกขั้วแล้วบัดนี้ ไปเบิดสุคน น้ำหมูตัวนั้นแหละ แล้วที่พอจะบอก อันแน่นอนรอดเลยทุกคนติดตามทุกคน เนี่ยพานบินก็ยังเตรียมอยู่พานบินนี่ อ่าทุกคน นี่แหละ ทีมงานเขาเดินทาง คืนพูดนี่ทุกคนไปต่อ เพราะว่ามูยิงอยู่ตอนแรกวันนี่ ทีมงานเขายิงกันนะ โอ้ถึงบ้านเฮา หม้อหาวถึงบ้านเฮาก็ได้ อย่าบ่มีแนวเกาะเราไปปัดไปปัดเด้อ
บางคนเอิ้นเครือกันได้ลิงก็มีนะ
อ่า โอ้คนทีมงานนี่ ฮะ เครื่องบ่าบ่ คะแนนได้ลิง โอ้ปีขึ้นผู้อีกคนเลย ไป ฮะ ติดตามกันทุกคน
เรื่องมันหันเขาไปเฮ็ดอะไร
เออ ชาวคนโบราณบางหันเขาเอาไปไถหน้าซื้อคือเสือวันนี้ บ่นกอันนั้น
นกอันนั้นข้องู
นกของงู
โอ้ตาย
ก็เบิ่งเลือดอะติเลือดแดงๆ
จะไปเน่าโอ้หากะยิงตกนี่ทุกคน
โอ้ยต้อมซื้อๆแม่ง
เอานะมอนี่เฮ็ดคือหยาดนก
โอ้เลือดยังใหม่อยู่แต่ว่า
เจ้าโลเจ้าโลโอ้
พันร้อยต้องพิสูจน์ตรงแนวนี้
ต้องสูบเบิ่ง
ชูยังเรียกรอนกเห็นเลือดมันสะหัด
ตอนนี้เขายังถูกคอ
ยังโยดอยู่
โอ้เลือดยัง
โอ้หูแล้ว
หู
แล้ว
หั่นเลือดฮะเห็นบ่
ไผยิง
นี่แหละยิงโปะ
เช้านี่
ยิงมือเช้าไฟจะมาถอนขนเอา
แล้วหยุมนี่มันเอาไปบ่ได้กินหัวนี่
โอ้มันกินแต่หัว
แล้วแล้ว
แม่นคนยิง
ถ้าบักซียิงฮะมันเก็บเอาแล้วมันตกซื้อนี่โล
ยันบ่เห็น
นี่มันคน
นี่นี่
บ่ยิงแต่หัวมันนี่ยกกระมง
อันนี้มันบักซียิงนี่บักตอเก็บ
พี่เบิ่งสิ
หัวจีกเลยเนาะใช้แล้วจิกเนาะ
แล้วก็จิก
โอ้
แล้ว
ปานนั้นเนี่ยจะว่าเน่ายังเลือดแดง
โอ้ยเน่ายังว่าท่าน
เลือดยังแดงอยู่
มันต้อมซื่อ
โอ้ หัวจะจีกไปเลย
แล้วนี่กันไปผู้เดียวเนี่ยบ่ได้กิน
ฮ้อนบ่น่ะฮ้อนบ่น่ะ
บ่ได้เบิ่ง
ขนาดพังกระปูยิงยังอันนั้นใส่เลย
ศพนกของงู
นกของงู
มันยังห้อง
ไหวฮะประเทศบ่จัก
ไปไปไป
ไปไปไป
เอาไปมา
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
โอ้มาแล้ว
โอ้
แมน
เออขนาดย่างคือซื้อยังมาเลย โอ้ทีมงานเนี่ยโพสดี จนก็ไล่บ่ถีบ แล้วก็รอ <laughs> ได้ปลาลอย บ่รอดบ่
นี่หลาย
ไปไปไป
ไปไปยังก่อน
ยังยังโอ้โหเลย พอแห้งเพื่อจะขึ้น มาถึง
ที่ว่าเกิดลูกเดี๋ยวไปจัก
นอนนี่โอ้
แม่มันก้อนเพ
นี่นี่
ตัวใหญ่แท้ฮะ
สองโต สามโตบ่ โอ้แล้วตัวแล้วโยมมัน
แล้วสังหารไปแล้ว
เบิ่งจริงเอา
โอ้ เอ๊บขึ้นมาคุณ หนึ่งโอ้
เหลว
เรียบร้อยแล้ว
ของงูว่ะ เหลวไปว่ะ
แล้วจึงได้อีกแหละแม่นี่มันบ่ไป
นกข้องู
เห็นบ่หางเจ้าย่างไปเดียวกัน
เออนกข้องูเทือกพยิงหันเบิ่งหัวมันก็ต่างเลยแหละ โอ้
โตเอง
สามโอ้นัดเดียวสามโอ้ฟังปูจะยอก
จับมือนะ
โอ้
ยิงนกจำนี้ก็ได้
ยิงปืนนัดเดียวนกตกสามตัว
ลูกมันน่ะเลย
ปา
เดียวคนเอ้ยได้นกสามตัว นี่ไม่เคยเห็นนี่เจ้าได้เคยเห็นนี่
แม่นแล้ว
ยิงนกนัดเดียว
เดียวเลย
ได้ลูกได้นกสามตัว
สามตัวลงมาเลย
กินบ่แล้วกินแม่มัน
แล้วกินแม่
อ่าทุกคนเลย
เห็นบ่หักมัน
โจกออกมาเบิ่งแม่มัน
ฟังปูยิงทุกคน
แม่มัน
แม่มัน แม่มันตายแล้วแม่มัน
ตายแล้วเขาก็เลยยิงเอาลูก
ได้ยิงเอาลูกมัน โอ้ฟังปูเห็ด บาทนัดเดียวเท่านั้น
ทุกคนเลย
สามตัวเลยเดินทางต่อทุกคน เอาไปเบิ่งจุดบอลพานบินพานบิดยิงทุกคน อ๋อไปทุกคน ปีนขึ้นภูตอนในแดด ไว้ นี่ นี่ใช่ล่ะใกล้เติบบ่ แห้งทุกคน ยังไกลเติบเด้อนี่เนาะ
มันมาแต่ทางนี้
โอ้
พี่มันมาน้ำทาง
มันมาทางนี้มันจะเพาะหัน
แม่มันมาพี่ มันอยู่ที่นี่นะว่าเลยมันบ้างงูหินตัวนี้ บักคอยอันย่อยของพี่ คอยจะไปลาดที่งาน
โอ้
พี่ก็ย่างเข้ามานี่
ปล่อยยางมา
หอดแล้วนี่จุด
จุดสำคัญทุกคน
ขับนะทุกคน
อ้าวหอยวิทย์
จิลงแค่นี้
จะสัวเอา
บังกุ๊กเหมือน เป็นวินหัวเลยกำลังยกวิทเวทใหม่ค่ะค่ะมันกะป้าทำไมกึกกึก
โอ้
แลนไปพุ่น แต่ต้นที่ช่องมามาหอมนั่น
มาอีก
มาทึกจอดนั้นแล้วก็วิท แล้วก็มาต้นที่สามมาจึก เห็นว่าโตอันนี้กองที่นี่แหละ ตอนนั้นไม่ได้หกได้ไม่ค่อยไปดู มาบตอนนั้น ต้นเติบ ดังกึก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 ลงไปบนเลยอ่า
โอ้ไป
ไปน้ำไปน้ำ
น้ำต่อบ่นี่ ทำไมมันเนี่ย คืนนี้ทุกคน นี่ยิงอย่างนี้เนาะ อืม
เออแม่ตามพวงใหม่ตัวนี้บ่
ฮะ
ตามพวงใหม่บ่
บ่ตามกูมากูตอบบ่
ใช่มี
บ่มี
ตรวจเบิ่งเบิดเลยนี่แถวนี้บ่มี
โอ้ย
ต้องช่องดีมาเลย
ห้องช่องนี่มันว่างมาทุกคน
เออวันเล็บมันขวด
ต้นไม้นี่บ่ได้หักพระต้นแค่นี้
เบิ่งดูในพันเก่าคน
เอาในพันเก่า
ถือว่าฮอดจุดนี้เนาะ
พันเก่าอะไรเลี้ยงเบิ่ง
ทีมงานเฮานี่เพียบ เออสบลบอยู่
นี่
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองกับมานี่คือเก่า
สองมานี่ก็จึก
จึกบ่นี่
มานี่มาเก่าอีก แล่นไปนี้ยางไปนี้ตัวที่สามมาจึกระวังนี่โอ้ย
ซ้ายบ่นี่
ใจ
เสร็จ
มาตอนนั้น
เออเนาะ
แล่นลงไปเลยโดนไปเลย
ไป
น้ำน้ำน้ำเอาแม่บังไปฮะ
ตามติดตามทุกคน ไปไปติดตามเมืองพานเก่าแถวใดจุดใด
ห้าสิไปภาพนาเลย
ตีไปความนาทุกคน
ลากระดานพาไว้เพื่อนก่อนตอน
โอ้
คอยให้มันออกมาในปองตัวนี้มันอยู่ในหาง
อ๋อ
เพราะว่าชายมันมานี่
มันสิไปตอนนั้นอยู่แล้วมันรีบมาเจ้าเลยแล้วหันมันจะรีบ โอ้
เอากระบังมาในเด้อปิน นี่แหละบ่มันโดด
ไปไป ตามจะพังมันจะโดดลงพีเลยบ่
คอยอยู่นะหันเห็นมันแวบมันโดดนี่นี่มันโดดนี่นี่รถฮะ
โดนนี่เลย
ตัวสุดเจ็บมันโดดนี่นี่เด่น
ทุกคนเบิ่งบ่มันโดดนี่
โดดมาหมูมันไปทางพุ่นเบิดบัดมันมันโดดหมูไปลงอยู่พุ่น
โอ้ ความสูงอยู่นี่
โดดลงนี้
ปานนั้นนึงโดดลงเสยไปพุ่น
เด่นต่อมาให้บ่
ใช้งานใหม่หักมันจะบอกนะ
นั่นแหละนั่นแหละ มันเครือหัก
มันเครือลง
เชือกลงนี่
อืม
มันโดดลงมาน่ะ
ไปไปพุ่นเลยพุ่น นำไปเลยนำไปเลย
พูดแล้วหันบ่หันหันทางพุ่นเห็นบ่มันห้อยมันโดด
ประมาณเมตรเกือบสองเมตร
สูงเต๋อประมาณเกือบสองเมตรไปเลย มันจะลงไปนี่เลย
ผ่านเก่ากูเคยนำ
ตัวนี้บ่แม่น ฮะเลือดได้บ่ บ่ เห็นบ่
บ่มี
โอ้มันสิป่ะแม่นตองตัวนี้ ถึงอ่ะ ยากันไปนะทุกคน พากันนำไป โอ้ คันเราถือน้องมาเนี่ยคันยิ่งใหม่ๆในที่บ่ ปั๊บอยู่แล้วนี่ อ๊บ ฮะ นำไปเลย มันจะลงปองนี่ทุกคน โอ้ ลงไปตามหน้าผาตามอันนี้เลย
ที่นี่ครับบ่มีใครถีบต้นไม้ที่
บ่ จะได้ พ่อว่าผู้บ่ พ่อบ่ เอาเบิ้งคือเบิ้งอันนั้น เบิ้งมันยันไม่ต้องมันยังไงนะ เออลงไปรุมเลยรถ โอ้ จะได้พากระปู คือหรือเปล่า เออเท่านั้นแหละ โอ้ละเลยทุกคน
โอ้น้ำอีกจะหน่อยแล้วกัน หาโหแถวดอนแหละ
มันอยู่ก็ได้ ปีนขึ้นภูลงภู โอ้ย เอาผู้นำนี่พอแห้ง จับมันแสดงไปทางใดทุกคนเอ้ย เดี๋ยวแล้วพอรอที่เลาะตามสายลุม
มาถึงไม่บ่ยากนี่นะมันปบเฮานี่
โอ้ ยายนะมัน
ว่ามานะว่ามาดู มันมัน
มันขามมา
โอ้โหห้อย
พี่ มันขามมาพี่
อยู่ไสอยู่ไสพอห้อยแล้วพอห้อยแล้ว
หากเลาะไปตะมอยคนมาเกาะ บ่เห็นจับไปจุดใดจุดใด ใช้แนมหาย ให้มือตึบเนาะมีหลังมาคือว่าอันนี้ โอ้เบิ้งหัวมันเหยียบอยู่นี่ ป้า
มาเก่าแล้ว
หน้าเก่าแล้วหาใหม่มันหมุนมาที นี่มันข้ามไป ห้อยใหม่ แม่นบ่ ห้อยใหม่ ห้อยใหม่มันเหยียบโยงไปคือ มันขึ้นไปทางนั้นคือการ ฮะ หอนเฮาใหญ่เลยทุกคน พอแห้ง เพื่อจะบุปลาสอด มันอยู่หกเตะ เดินงามนะ พอแห้ง อยากจะบอกห้อย นำมาเขาบ่ออก โอ้ นั่งพักผ่อนกันทุกคน โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย จะได้ผ่านเป่า
โอ้ จากจักมือแล้วมันจากสินอก
โอ้ ตายแล้วนี่ ผมมีกำลังใจพอดีเนาะ
เบิดเหือ
เบิดเรือเป็นแห้งเดี๋ยวบัดนี้ คันมันก็เอ้ยที่เฮากว่านี้แล้วโอ้หอด ที่พักเฮาทุกคน ยามบอกห้อย โอ้ไฟแห้งไฟบ้าง อ่า หลานคน
หน่อไม้บ่
ต้นไม้ ยังล่ะพานบิน
หอยหอย
ฮะ
งมหอยก่อนก่อน
ว้าโธ่ สมองได้ไปกับหอยอย่างแถวนี้ก็ได้
หอยลาย
โอ้ ว่าแต่แถวโทงเฮาทนอยู่ภูเฮายังมีได้
ยังมีหอย
โอ้ นี่ หอยยังทุกคนหอยยัง คอมเมนต์มาทุกคนหอยยังนี่ โอ้ โอ้ มีเครื่องทุกอย่าง
น้ำท่วมท่วมกินอย่างนี้แหละ
หมดไปหมดมา
ว่าเขาหมดเลนนั่น
นี่แหละ
ว่าเขาเล่นหน้ามันเขาเล่นอันนี้ดอก ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม โอ้
ว่าหอยซอยกันดีเนาะแต่ว่าหินนี่ว่ามันนอนนอนนอนห่วยทิมดูไหนหัวมันหนัก
ขันหมูน้ำกระคักที่มาบารมีติดเลียวเมื่อ เมื่อก่อน
อร่อยป่ะว่าอีหลีไปเรือเมื่อก่อนแล้วน้ำหมู
ก่อนแล้ว ว้าวหมู
ผมนก
ว้าว
ปาดโอ้โหจีเสียทุกคน
ห่วย
หอมกุ่นอยู่เนาะ
จักโม่บ่ได้กินข้าวเช้า กินข้าวเช้า
น่าได้ผ่านดอกนี่บ่ธรรมดาเลยเป็นแม่ครัวพอพอครัวพอนึง เซฟเซฟ
มันบ่แม่นเซฟกระทะใหม่นะ
อืมเซฟกระทะไม้ได้นี่นะ
จิ้มอันนั้นกระเพาะมันก่อนจังหน่อย
โอ้
ลองบ่
ชิมดูแล้ว
เอาคนละอัน
ฮะ
เอาคนละอัน
คอยชิมบ่
เออเอาไปชิมก็ได้ เอาเบิ่ง
เบิ่งคอยชิมฮ้อนเย็นแล้วบ่ บ่ผ่านรอชิมเลยทุกคน
ข้าว มันคล้ายๆนกมันกินน้ำปลา
โอ้จะใส่ชมละลายแน่
หมูแดง
อ่ะ
ดูนะลูกมาชิมไหม
หมูแดง
ตัว ห้องเลยห้องห้อง
สุดยอดเนาะ พอแล้วว่าสม
มา
ใช้ลายมันตัด แบบเนื้อเฮานั้นมันบ่แซ่บเลย เรากินหน่อยเป็นยากิน
ต้องห่วงมื้อนี้มีแต่เมนู
เมนูเนี่ยคักเนาะ ปลา
เมนูก้อยห้อยเลยทุกคน
ใช่ละหอย
เบิดดอกเบิดก็หาใหม่มันกินเอง
เนาะ อืม
ปอกแล้วว่าทำไมเฮ้ย เบิดล่ะ
อืม
จังได๋จะวะ รสเกลือบ่
อืม
รสเกลือแลนมาฮอดผู้บ่
นี่แหละ คักทุกคน นี่แหละกันเนี่ยเห็นปะ
น่าเจียวกับเบิดมามา
แกพกมาแล้ว
โอ้
โอ้มาละอันนั้นนกเฮาเนาะเนาะ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว
ไปแต่ยิงให้ขนาด
สี่สี่จัดการสี่โต
พันกระปูนัดเดียวซีโต
โอ้เนาะ
โอ้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วข้ามให้
จัดเต็ม
เพิ่นดอกเฮ็ดแต่กับหักมัน
โอ้ตัวนี้หัน
เออใส่เสื้อปัดเราบ่สิว่า
เบิ้งที่ชิมก่อนนะ
ใส่เสื้อใส่เสื้อปิด
เลยโซ่
ซีมือ
อืม
ฝีมือพันลอยเนาะ
โอ้บริษัทน้ำใส่ยังได้อบไปเลยแบบ
มาทุกคนมาโอ้ ปลาหอยนี่ขาดแดง
เอาคนเขาบ่ได้
เอาเขาก่อน
ทางเขา
โอ้
เขาทาจำเพื่อ
เอาชงข้างในโคตรข้างนอก เห็นหน่วยได้เอาหน่วยนั่นเห็นยัง
คือกันกับเขานี่ได้แบบม่วงไหวเด็ดเป็นสำเลาะ บ่อืมอี ลูกไปเนี่ยโอ้ตำแต่เหินห้วย ก็เปิดโคมเอารถถึงจะว่าน้ำคุมแล้วก็พัดไปเลยลงดุม ร้อย
จะได้บิดแจกอยู่บ่
ยิงเอาตุ้ น้ำอีก
เอาทุกคน หลังจากกินน้ำแล้วแล้วกัน เราจะไปใส่แมงกีขานในทุกคน นี่แหละ เราจะไปกลางแมงกีขานกลับไปกับพัน เป่าไปสองคนทำมันนี่แต่ว่าทีมงานเนี่ยครับ แยกย้ายกันไปทุกคนพานกระปูพาน เก่าพานลอยพาน บิดพานบิน พานผู้ คนนี้ไปพูดนู่นนี่แหละแยกย้ายกันไป ส่วนเท้ากับพานเป่า เนี่ย เราจะไปกลาง แมงกีขานนี่แหละ ภรรยาบืนสาวทุกคน ไปเอาเดินทาง กลางหม้อทุกคน เอามาใส่หม้อไว้ทุกคน คืนสองจะหม้อ มองหน่อยทุกคนมองไปสีเอา ครับก่อนทุกคน นี่ บอกเขาลาพอนอนนะทุกคนมื้อนี้นะ มื้อนี้เขาไม่ได้ไปทางใด นั่นทุกคนมื้อนี้เขาไม่ได้ไปทางใดพักผ่อน ชวนทีมงานไปเบิดส่วนเขากับพานเป่าพักผ่อน นี่แหละ ต่อเครื่องต่อทับนี่แหละ ฮะ ตอนนี้ทุกคนคลิปนี้ขอจบเท่านี้ทุกคน ฝากติดตามทุกคนในคลิปต่อไปทุกคนนะ บ๊ายบาย